นี่นะครับวันนี้นะครับจะมาสอน ผู้ปกครองนะครับในการที่จะเลาะ ชื่อง่ายๆนะครับนี่นะครับ เสื้อนักเรียนเก่า ของคนอื่นนะครับแล้วก็จะมาเลาะชื่อนะครับ นี่ครับเราหาขวดโหลอย่างนี้หรือว่าขวด อะไรก็ได้นะครับที่เป็นวงกลมนะครับแล้วเราก็สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สำคัญนะครับนี่นะครับมีดโกนซื้อ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็นี่เลยครับ นี่นะครับสอนนะครับก็ขูดนี่ครับเหมือนเราโกนหนวดไปเลยนะครับ เราขูดขึ้นขูดลงขูดซ้ายขูดขวานะครับ นี่นะครับนี่นะครับมันจะติดอยู่แล้วก็เคาะออกบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ เหมือนเราโกนหนวดครับโกนไปเรื่อยๆนะครับ จนตัวหนังสือนี่นะครับ เห็น มี สีขาวขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ และนี่ครับ เชื่อว่า ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ต้องการประหยัดนะครับ นี่นะครับเราก็ถูไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสกอตเทปสีใสนะครับ นี่นะครับนิดนึงนะครับนี่ เอามาติดอย่างนี้นะครับแล้วก็ มาอย่างนี้ครับนี่ นะครับขนก็จะไม่มีแล้วนะครับ นี่เราก็จะดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ข้างในนะครับที่เขาปักมานะเราก็ดึงนี่เลยนะครับนี่นะครับนี่จะหลุดออกเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ เพราะว่าเราเหมือนเราตัดไหม ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันยังแน่นอยู่อย่าไปฝืนดึงนะครับ แต่ถ้า เนี่ยผมก็ดึงได้เท่าที่มันดึงได้นะครับแล้วก็ ผมก็มาทำเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่ผมก็มาทำเหมือนเดิมมาโกนนะครับ โกนนะครับ อันนี้ก็ โกนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามถ้าไม่ได้ ก็เป่าบ้างนะครับไอ้ มีดโกนนะครับ นี่นะครับ ส่วนเสื้อผ้าของใครเป็นขนก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ต้องใช้แผ่นกระดานให้มันตึงๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงออกเลยนะครับนี่ ครับ มันก็จะไม่เสียเสื้อผ้านะครับ นะครับ ก็อาจจะเป็นรอยนิดๆนะครับ เป็นรอยปักนะครับ แต่ไม่ใช่รอยมีดโกนนะ แต่ไวครับ ไวทีเดียว โอเคครับ ทิปเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย